ค่ะเชิญค่ะ พอค่ะ คุณลูกค้าสนใจเติม V-Power เก้าห้า เต็มถังไหมคะ
ได้ครับเอาเต็มถังครับ
V-Power เก้าห้า เต็มถังนะคะ
ครับผม
ไฟไหม้ไฟไหม้ ไฟไหม้ไฟไหม้
ไฟไหม้ไฟไหม้